าน โอน เติม จ่ายเงินได้ง่ายๆ จากธนาคารกรุงเทพ
16:37 น.นะครับช่วงที่2ของรายการส่องเศรษฐกิจผมเหลือบไปดูนะครับตลาดหุ้นไทยหลุดไปแล้วนะครับเคาะ transaction สุดท้ายไปแล้วนะครับปิดตลาดนะครับบวกขึ้นไป 4.83 จุดนะครับอยู่ที่ 1,369.42 จุดนะครับบวกได้ 0.35% นะครับ จุดสูงสุดของวันบวก 10.43 จุดนะครับอยู่ที่ 1,375.02 จุดนะครับจุดต่ำสุดของวันนี้ลบ 2.18 จุดนะครับอยู่ที่ 1,362.41 จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขายปิดตลาดนะครับ 79,089 ล้านบาทนะครับหุ้นที่ปรับตัวสูงขึ้นไปทั้งหมด797บริษัทปรับตัวลดลงไป768บริษัทและไม่เปลี่ยนแปลง483บริษัทนะครับคุณดวงพรเข้าสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณดวงพรครับ
สวัสดีค่ะคุณยศลิ
ครับ
สวัสดี
ท่านผู้ฟัง
ค่ะคุณผู้ฟังแหม่ก็ติดติดขัดขัดดิฉัน
ลืม
บอก งานช่วงนี้งานเยอะจริงๆคุณผู้ฟังเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันก็มาประเดประดังในช่วงปลายปีนะคะช่วงนี้ก็ขออภัยคุณผู้ฟังเป็นเล็กน้อยนะคะ
ทำไมผมเห็นรูปใน Facebook คุณดวงพรไปนั่งอยู่ชายทะเลอ่ะ
ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนะคะที่ไปกับระยองที่เอากลับมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟัง
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
เรื่องของ
ไม่ใช่นั่งอยู่ชายทะเลนะ
เรื่องของวังจันทร์วัลเล่นะคะ
อืม
ติดค้างคุณผู้ฟังไว้ว่าเมื่อวานจะเอาเรื่องของกสทช.มาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังนะคะ
ครับ
ประเด็นแรกนะคือเรื่องของการสรรหานะคะมันเกี่ยวโยงกันหมดเลยแล้วเรื่องสรรหากสทช.นะคะตอนนี้อยู่ในขบวนการนะคะก็ตรวจสอบคุณสมบัติกันนะคะก็บอกว่าจะคัดเลือกกับกสทช.ชุดนี้เนี่ยแล้วเสร็จประมาณสักกุมภาพันธ์นะคะเมื่อคัดเลือกแล้วเสร็จกุมภาพันธ์เนี่ยก็จะเสนอ
อืม
ให้สวเป็นผู้คัดเลือกจาก14เหลือ7นะคะ
อืม
แต่เรื่องนี้เนี่ยมันก็มีประเด็นปัญหาคาราคาซังกันมาอยู่คุณวิสุริ
ครับ
คือคัดเลือกกสช.7 อรหันต์ชุดนี้ภายใต้พรบเก่าพรบกสทช.ฉบับเก่าคือฉบับปัจจุบันนะคะแต่ขณะนี้ในฝั่งที่เป็นกสทช.ฝั่งรัฐบาลคือสส และกรรมาธิการเองนะคะคุณผู้ฟังก็กำลังทำอะไรกำลังแก้ไขกฎหมายนะคะแก้ไขกฎหมายคือเพื่อที่จะ
อืม
กำหนดคุณสมบัติของ กรรมการกสทช.ชุดใหม่ นะคะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องของไก่กับไข่นะคะ
อืม
ถ้าไก่ชุดปัจจุบันคัดสรรไปแล้วแต่ไข่ออกมาอีกเนี่ยค่ะ ก็คือพรบเก่าพรบใหม่เนี่ยแล้วมันจะเสียเวลาไหมในการ ต้องสรรหาใหม่ ขบวนการสรรหากสทช.ชุดเก่าก็ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า6เดือน
อืม
สรรหาได้แล้วเนี่ยไปทำงานอยู่4เดือน ก็ต้องมาสรรหาใหม่อีก6เดือน
อืม
นะคะ
อืม
หลายคนก็บอกว่า มันคุ้มค่าแล้วหรือที่ รัฐบาลสสหรืออะไรจะทำการเช่นนี้นะคะคุณผู้ฟัง หลายๆคนก็ถามกันว่าปล่อยให้มันเป็นสุญญากาศแบบนี้หรือควรจะให้กสทช.ที่คุณจะสรรหาเนี่ยดำรงตำแหน่ง6ปี นะคะและพรบกสทช.ชุดใหม่ก็ค่อยมีผลบังคับใช้นะเพื่อที่จะให้มันดีแล้วครบถ้วนนะคะเพื่อที่จะหนึ่งคุณยศศิริสรรหาแต่ละครั้งก็ต้องใช้เงิน นะคะสองก็ต้องเปลืองเวลานะคะเพราะว่าขบวนการสรรหาอะไรพวกนี้ก็ต้องใช้เวลา มันเอาเวลาไปทำอย่างอื่นไม่ใช่มาทำซ้ำๆซากๆเหมือนเดิมนะคุณผู้ฟัง
ใช้เงินเยอะไหมฮะเห็นสรรหาสวนี่ใช้เงินเยอะมากนะ
ไม่เยอะเท่าไหร่แต่เสียเวลานะคะเขาบอกว่าแต่ละครั้งก็ใช้เงิน30-40 ล้าน แต่ว่าบางครั้งมันก็ไม่ถึงนะคะขบวนการของการบริษัทหาเนี่ยคือประกาศรับสมัครมันเป็นขั้นตอนเอกสารนะคะเขาบอกว่าบางทีก็ไม่ถึง 5-6 ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือดิฉันพยายามถามมาทางเลขาธิการสวเนี่ยสภารัฐสภาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้คำตอบว่าใช้เงินประมาณเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเรื่องนี้ทางรัฐสภาเขาเป็นคนดำเนินการนะคะ
อืม อืม
แต่มันในเรื่องของห้วงเวลาของความเหมาะสมอะคุณยศศิริ
ครับ
กสทช.ชุดเก่าก็ต้อง สรรหาไปพรบอันใหม่ก็จะมาพอคัดสรร ไปได้ 3-4 เดือนอันใหม่ก็ต้องมาอีกอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกว่ามันเสียเวลานะคะก็เลยบอกว่าฉะนั้นก็คือให้ดำรงตำแหน่งไปจน6ปีแล้วก็ค่อยมาสรรหาใหม่จะดีกว่าหรือไม่นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลขึ้นอยู่กับสสขึ้นอยู่กับสวว่าจะมีความเห็นเรื่องนี้ยังไงเพราะว่ากฎหมายใหม่เนี่ยคุณยศศิริต้องเข้า ที่ประชุมรัฐสภานะคะ ซึ่งจากเดิมเนี่ยจะเข้าเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะแต่เนื่องจากอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีสถานการณ์การเมือง นะก็อย่างที่คุณผู้ฟังรับทราบก็คือเรามีม็อบอยู่ที่หน้าเกียรติกายนะคะเราก็มี เรื่องสำคัญมันมีที่ต้องแก้ไขปัญหาคือเรื่องของกฎหมายเรื่องตามข้อเรียกร้องนะคะก็ไม่เข้าเขาบอกว่ากฎหมายพรบกสทช.ฉบับใหม่นี้จะไปเข้า รัฐสภาวันที่ 25 พฤศจิกายน 2563 นี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตามองนะคุณผู้ฟังว่า กฎหมายจะเข้าหรือไม่นะคะ คือคุณยศศิริ ในโลกของเทคโนโลยีเนี่ยกฎหมายเราเนี่ยมันล้าหลังใช่ไหมคะ เราตามไม่ทัน นะคะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็บอกว่า โลกของกสทช.เนี่ยมันเป็นโลกของเทคโนโลยีที่มันไปไวมากนะคะอย่างความอินเทอร์เน็ตความเร็วเมื่อต้นปีที่แล้วมันอยู่แค่30เมกเองนะคะตอนนี้คือไป100ไป200 300ความเร็วแล้วนะเป็น speed นะคะคุณผู้ฟังฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าอยากให้ หลายๆคนเนี่ยมองให้มันครบถ้วนในเรื่องของการแก้กฎหมายครั้งนี้แก้แล้วแก้อีกเนี่ยมันก็จะมีกฎหมายอีกหลายๆอันที่จะต้องมาพัฒนามันไม่ใช่มีอยู่แค่กฎหมายฉบับเดียวที่จะต้องแก้ไขนะคะอันนี้เขาก็บอกว่าฝากไว้แล้วการผู้มีอำนาจในบ้านเมืองของเราจะทำยังไงก็คือให้มันไปเป็นละ step เลยนะคะ
อืม
มันก็เหมือนที่หลายคนก็บอกว่า ทำไมกฎหมายบ้านเราเนี่ยมันถึงได้ล้าหลังนะคะก็เพราะว่าเราทุกครั้งที่เกิดปัญหาเราก็จะแก้ไขกฎหมายแก้ตามเหตุการณ์ตลอดเวลา
อืม
นะแต่ในเรื่องของดิจิตอลเนี่ย มันไปเร็วนะคะไม่งั้นเนี่ยก็จะเกิดอีหรอบเดิมคุณยศลีอย่างทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นโลกเสรี
อืม
นะคะแต่พอมันจะมากำกับ คุณยศลีคิดว่าจะกำกับได้ไหม
มันต้องคิดล่วงหน้าใช่ไหมอย่างที่คุณดวงพรจะพูดเนี่ยแทนที่ว่าจะ
มันต้องคิดล่วงหน้าค่ะ
แทนที่ว่าเกิดเหตุการณ์แล้วค่อยทำมันไม่ใช่แล้วเนาะอืม
คือเราพูดถึงเรื่องโลกอินเทอร์เน็ตมาตั้งนานแล้วคุณยศลี
อืม
แล้วโลกอินเทอร์เน็ตมันเป็นโลกที่อิสระเสรีทุกสิ่งอย่าง ที่จะมาอยู่ในโลกนี้แต่ทุกประเทศเขาก็จะมีกฎระเบียบ
อืม
ในการกำกับดูแลนะคะอย่างเราเป็นสื่อวิทยุตอนนี้เราก็จะมีกบว.เราก็จะมีคนมากำกับดูแลว่าเรื่องไหนที่เราพูดได้แล้วเราพูดไม่ได้ถูกไหมคะ
อืม
แต่ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะเขียนอะไรก็ได้จะภาษาหยาบคายแค่ไหนก็ได้จะอะไรก็ได้หมดนะคะบูลลี่คนก็ได้สำคัญที่สุดคือเรื่องของการบูลลี่นะคะในทางอินเทอร์เน็ต มันก็จะทำให้เกิดปัญหาอีกมากมายเพราะว่าการรับข้อมูลข่าวสาร
มันมีกฎหมายอยู่แล้วไหมฮะคืออันนี้ผมสงสัยนะอืม
มีกฎหมายก็คือว่าคุณเอาข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
อืมแล้วก็คุณไปละเมิดคนอื่นเนี่ยมันก็มีแบบ
นะคะ ก็ไป ใช่แต่ว่าข้อที่หนึ่งเนี่ย
กฎหมายละเมิดอะไรเงี้ยอืม
เอาแค่ว่า นำความเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
อืม
นะคะคุณผู้ฟังแต่ทุกวันนี้มันไม่มีแล้วอีคอมพิวเตอร์เนี่ยมันอยู่ในมือถือเป็นสมาร์ทโฟน
มันก็ถือว่าเป็นคอมพิวเตอร์ไหม
จะแก้คำว่าคอมพิวเตอร์
ไม่ถือเหรอ
จะเป็นสมาร์ทโฟนไหมมันก็ต้องเอาให้ชัดในยุคนี้มันไม่ต้องตีความไงคุณยศริ
อืม
อะไรที่ตีความมันก็ต้องส่งตีความอีก
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
อันนี้มันก็มีการถกเถียงกันประเด็นเหล่านี้เยอะแยะเลยคุณยศริเขาก็บอกว่าอ้าวแล้วทำไมคุณไม่ระบุไปชัดเจนว่ามันอยู่โลก
อืม
อินเทอร์เน็ตไม่ว่าคุณมันจะไปอยู่บนออนไลน์หรือจะไปอยู่บนมือถือไปอยู่บนสมาร์ทโฟนแต่คุณเขียนว่าด้วยการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์
อืม
นะคะ มือถือคุณเรียกมันมือถือคุณไม่เรียกมันคอมพิวเตอร์นะ
แล้วเขา อืม อืม ก็เลยไม่ครอบคลุมอืม
ใช่ไหมคะ
อืม
มีหลายคนถามดิฉันว่าแล้วทำไมสิ่งเหล่านี้ไม่มีการแก้นะคะ
อืม
ก็อันนี้ ก็บอกว่ามันมีหลายคนหลายฝ่ายที่เรียกร้องเรื่องนี้นะคะ แต่ประเด็นนี้แล้วเราจะทำยังไงให้มัน แก้ไขปัญหานี้ได้นะคะก็เราก็บอกว่าเรื่องของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นว่า รัฐบาลต้องเอาเวลามาดูเรื่องนี้อย่างจริงๆจังๆนะคะกรณีเช่นเดียวกันพรบไซเบอร์นะคะคือ ถ้าคุณยศศิริจำได้หรือคุณผู้ฟังจำได้เรามีพรบความมั่นคงทางไซเบอร์ออกมาเมื่อปีที่แล้ว
อืม
กฎหมายลูกกำกับอะค่ะกฎกระทรวงบ้างอะไรบ้างที่แนวปฏิบัติของเราอันนี้เราทำได้อันนี้เราทำไม่ได้นะมันต้องออกมาแล้วนะอันที่สองคือคณะกรรมการกำกับ ก็ต้องมีจนทุกวันนี้นะไม่มี นะคะเขาก็บอกว่าแล้วอย่างเงี้ยเราจะไปตามทัน โลกของอิสระเสรีเนี่ย ไปได้อย่างไร
อืม
นะคะอันนี้ก็ถือว่าหลายคนก็ถามดิฉันว่าเอ๊ะ แล้วอย่างเงี้ยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยกำลังแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างไรนะคะก็หลายคนก็บอกว่าอุ้ยก็เป็นหนูไล่จับแมวเอ้ยไม่ใช่เป็นแมวไล่จับหนูนะคะก็เป็นเหมือนปิดเว็บนู้นก็ไปโผล่เว็บนี้นะคะมันมีวิธีการเยอะแยะนะคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ รัฐบาลต้องให้ความสำคัญและต้องให้ความ ใส่ใจจริงๆนะคุณผู้ฟัง เพราะสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นโลกที่เสรีทุกอย่าง มันมีในข้อความหนึ่งนะคุณผู้ฟังที่มันอยู่ในออนไลน์เขาบอกว่าวันนี้ ในบรรดาที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาเป็นคนดิจิตอล นะคะแต่ในบรรดาคนที่เป็นรัฐบาล เป็นคนอนาล็อก ก็เลยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องในการทำงานนะคะอันนี้ก็เป็นแนวคิดอีกหนึ่งก็คือหลังจากที่ดิฉันเห็นหลายๆประเทศอ่ะ ก็นายกอ่ะก็ ฝรั่งเศสอ่ะอายุเท่าไหร่คุณมุสลิ
อืมไม่เท่าไหร่เองเนาะในเอมมานูเอลมาครอง
40 กว่า
อืมอืม
นะคะ หลายๆประเทศเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ไม่ใช่นับไม่นับโจไบเดนนะคุณผู้ฟัง แต่คุณโจไบเดนที่มานะคุณผู้ฟัง แม้ว่าจะอายุ70ใช่ไหมคะ70แต่ดูแล้วแนวนโยบายที่ฉันฟังน่ะ
70 เยอะแล้วด้วยอืม อืม
เป็นเรื่องของส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีให้มันถูกต้อง นะคะอิสระแต่ไม่ใช่เสรีอย่างเต็มที่นะคะคุณต้องไม่ไปบูลลี่ใครในการใช้เครื่องมือทางเทคโนโลยีนะคะเขาบอกว่ามันเป็นโลกที่ต้องไปโลกที่ต้องมี นะคะก็ต้องส่งเสริมอันนี้ก็ คือว่า ทำให้ดิฉันเนี่ยก็ต้องก็จริงนะคะในขณะที่บ้านเราเนี่ยเขาบอกว่าบ้านเราก็อยากจะได้ผู้บริหารหรือผู้บริหารประเทศที่มองในเรื่องนี้ก็เรียนก็ไม่ได้อยากไปเถียงอะไรกับเขามากมายนะคุณผู้ฟังเพราะว่าเดี๋ยวก็จะโดน ว่านะคะเพราะว่าคุณก็บอกว่าเอ๊ะลุงแก่ๆเอ้ยไม่ใช่นะคะว่าได้ปรับเปลี่ยน วิถีชีวิตไหมนะคะเพราะทุกวันนี้ใช้โลกออนไลน์ไปหมดแต่ท่านทั้งหลายเนี่ย ได้ ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมากน้อยแค่ไหนนะคะอันนี้ก็เราก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าอาจจะเป็นคุณแบบคุณยศศิริก็ได้ที่เป็นเจ้าพ่อไฮเทคเป็นสาวก
นี่ แทรก
Apple นะคะ
เปล่าไม่ได้เป็นเดี๋ยวแทรกนิดนึงคุณโจไบเดนเนี่ยพอดีเจอนะวันเกิดเขาพรุ่งนี้อ่ะคุณ
เอาจริง
20 <laughs> November นะแล้วพรุ่งนี้จะอายุ77ปีแล้วคุณ
อืม
เกิดวันที่20 November
งวดหน้าดิฉันให้หวยเลย77เพราะงวดนี้เนี่ย
19442อ่ะอืม
46นะคะเพราะ 46เนี่ยคุณโจไบเดนเนี่ยเป็นนายกคนที่46ของ
อืม ประธานาธิบดีอืม
สหรัฐอเมริกาลอตเตอรี่ก็ออก46นะคะถึงงวดหน้าฉลองก็77ก็ให้อายุคุณไบเดนไปอีกสักปีหนึ่งแล้วกัน
อืม นี่ นี่ นี่คุณเขาห้ามใบ้หวยคุณ <laughs> ห้ามใบ้หวยออกวิทยุเออเออ
อ้าวเหรอคะ
นะฮะ delete delete delete
ปาดิฉันก็ พูดตามที่เขาพูดไปนะคะอ่ะขออีกเรื่องนึงคุณยศศิริเขาบอกว่า
delete delete ครับ
อาการ โควิดทั่วโลกเนี่ย
อืม
น่าห่วงมาก
อืม
งั้นอ่านข่าวอยู่ชิ้นหนึ่งเมื่อวานนี่ฟังอยู่คือเมื่อวานคุณยศศิริบอกดิฉันว่าที่อเมริกานี่รุนแรงใช่ไหมคะมีระลอก2ระลอก3
เออแรงมากอืม
แต่เท่าที่ฉัน ตอนนี้เขาบอกญี่ปุ่นคุณยศศิริเขาบอกญี่ปุ่นตอนนี้เป็นระลอก3แล้วนะ
อืม อืมญี่ปุ่นก็กลับมาแรงอีกรอบหนึ่งนะแต่ว่าอเมริกาคุณเมื่อวานนี้จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่ม173,000คนอ่ะ
ค่ะ
มันญี่ปุ่นยังสู้ไม่ได้หรอกอเมริกายังมาอันดับหนึ่งในเรื่องการติดเชื้อเพิ่มนี่นะ New case เนี่ยอืม
แต่คืออเมริกาตอนนี้เขาบอกว่าแตะไปแตะที่ระดับ11,400,000แล้วนะคะเขาบอกว่าเยอะที่สุดแล้วแต่ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ใช่
250,000 เองนะคะเห็นเองเพราะว่าคิดตามสัดส่วนของประชากรโลกแล้วก็ประชากรของคนสหรัฐนะคะคุณผู้ฟัง
อืม
ไม่ได้ไป มองเขาแบบว่าเองนะคะคือการเสียชีวิตแต่มองตาม เมื่อเทียบกับสัดส่วนของจำนวนประชากรนะคุณผู้ฟัง
อืม
เขาบอกอินเดียก็เยอะตอนนี้นะคะ แต่ที่ทุกคนน่ะกำลัง มองไปที่ญี่ปุ่นในเมื่อญี่ปุ่นเนี่ยก็ระเบียบก็เรียบร้อยดีนะคุณผู้ฟังก็ไม่คิดว่ามันจะมีระลอก3นะคะ
อืม
หลายๆคนนะคุณผู้ฟังในประเทศเราเนี่ย ปกติเนี่ยปลายปีเนี่ยจะซื้อทัวร์ไปญี่ปุ่นกันละ
เออมันใกล้นะ
มันใกล้แล้วมันก็บิน6 ชั่วโมงนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ฟรีวีซ่าใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็ ไกลได้สบายนะคะแต่พอมี โควิดเข้ามาเนี่ยทั่วโลกก็น่ากังวลคนไทยก็ไม่ได้ไปเที่ยวนะคะญี่ปุ่นนะคะ
อืมอืม
ก็ เป็นอะไรที่แบบอ่ะไปเที่ยวญี่ปุ่นไม่ได้ก็เที่ยวไทยแล้วกันนะคะอันนี้ก็ถือว่า แต่เราก็ต้องรักษาและดูแลตัวเองนะฉันเจอเพื่อนหลายคนนะเขาบอกว่าไม่สบายฉันก็ถามว่าทำไมคือไปโดนแดดโดนฝนและก็โดนอากาศเย็นในช่วงแบบวันเดียวเจอ สามอากาศนะคะฉันก็เลยบอกว่าอ้าวก็ต้องดูแลตัวเองละคนเรามันต้องดูแลตัวเองมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ เมื่อไม่ดูแลตัวเองก็จะยากๆนิดนึงละในเรื่องของสุขภาพร่างกายเรานะคะเหมือนคุณยศริที่ฉันเห็นก็คือ เริ่มออกกำลังกายคุณผู้ฟังนะคะอันนี้ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนต้องใส่ใจตัวเอง
ออกกำลังกายมา 4 ปีแล้วคุณ
อ้าวเหรอคะ
<laughs> เออ วิ่งมา4 ปีแล้วแต่ว่าเด็กๆผมเป็นนักกีฬาไงผมเป็นนักฟุตบอลอ่ะผมเชื่อไหมเด็กๆผมวิ่งนะไม่น่าเชื่อเลยตอนสมัยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเนาะวิ่งวันหนึ่ง 20 ไมล์อ่ะคุณ20
นะคะอันนี้ก็ถือ ค่ะ
ไมล์นี่36กิโลเมตรถึงได้ทีมผมแพ้ตลอดเลยเพราะว่าเวลาแข่งจริงๆไม่มีแรง <laughs> ซ้อมมากไป
อ๋อ
ซ้อมจนกรอบเลยคุณพอถึงเวลาแข่งไม่มีแรงวิ่ง นะฮะยิ่งวันไหนแพ้มาเนี่ยโค้ชเอาเก้าอี้มาตั้งแล้วบอกให้วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆนี่เหนื่อยมากเลยนะคุณเพราะมันไม่รู้ว่าวิ่งไปเท่าไหร่ นะแต่ตอนนี้วันวันหนึ่งวิ่งได้แค่2กิโลเองสมัยเด็กๆนี่วิ่งเยอะ นะฮะแล้วก็มายกน้ำหนักอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็อย่างว่าเนอะสูงอายุแล้วแต่ว่าส่วนหนึ่งนะอันนี้ขอแนะนำนิดนึงนะท่านผู้ฟังทั้งหลายนะมันจะหมดเวลาแล้วคือ การออกกำลังกายเนี่ยดีที่สุดเลยเมื่อก่อนนี้ผมนอนไม่หลับเครียดเนอะหุ้นตกอะไรเงี้ยเนาะก็นอนไม่หลับนะฮะต้องไปพึ่งยานอนหลับก็กินยานอนหลับกินมากๆก็ไม่ดีเพราะว่ามันไม่หลับแล้วมันติดด้วยทีนี้ออกกำลังกายนะคุณพอวิ่งเนี่ยวันหนึ่ง2กิโลหรือไม่ต้องวิ่งก็ได้เดินก็ได้เดิน 2-3 กิโลเนี่ยเดินเร็วๆนะ คุณเวลานอนเนี่ยนะหูหลับสนิทเลยแล้วบางทีนะพอถึงเวลาเนี่ยตามันปิดเลยนะคุณ แล้วมันนอนพอหลับแล้วพอตื่นขึ้นมามันอิ่มอ่ะมันรู้สึกดีนะการออกกำลังกายนี่ดีที่สุดเลยนะครับแต่ว่าอย่างว่านะก็คุยกับหมอคือผมก็หาหมอเป็นประจำนะประมาณ 3-4 เดือนครั้งหนึ่งเนี่ยนะหมอก็บอกว่าควรที่จะออก เหมาะกับวัยเราอ่ะคืออย่าหักโหมอ่ะเพราะว่ามันจะเป็นผลเสียมากกว่านะอันที่หนึ่งอันที่สองนะอยากจะโฆษณานิดนึงพอดีมันหมดเวลาแล้วคือบ้านผมแมงสาบเยอะมากนะคุณ นะครับไอ้พวกสัตว์เลี้ยงแสนรักทั้งหลายแมงสาบหนูมดอะไรเงี้ยเยอะนะฮะปรากฏว่ามันมียาชนิดหนึ่งผมไปถามหลานมันเป็นคล้ายๆไซลิงหลอดฉีดเนี่ยอันเล็กๆแล้วมันก็ไม่แพงนะคุณอันนึงประมาณ 30-40 บาทมันมีราคาเยอะมากอะ เอามาฉีดนะคุณเสร็จแล้วแมงสาบมันกินเข้าไปแล้วพฤติกรรมแมงสาบนะผมก็มาคิดว่าคนคิดนี่ฉลาดมากพฤติกรรมแมงสาบเนี่ยมันกินกันเองอะเวลามันตายแล้วมันไปกินซากตัวเองพอคุณฉีดเข้าไปหลอดเดียวเนี่ยนะคุณแมงสาบมันกินเข้าไปนะมันตายหมดทั้งรังเลยตอนนี้บ้านผมไม่มีแมงสาบเลยผมอยากให้ทุกบ้านฉีดสักคนละหลอดเนี่ยผมว่ามันจะได้หมดประเทศไทยเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม
สถานีบอกหมดเวลาแล้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้คุณดวงพรอุดมทิพย์นะครับผมยศศิริ มิตรไพบูลย์รายการส่องเศรษฐกิจลาท่านผู้ฟังไปก่อนอย่าลืมไปอ่านข่าวใน Facebook หน้ารายการส่องเศรษฐกิจนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รายการส่องเศรษฐกิจ โดยทีมงานอีโคโนมิคไทย สนับสนุนโดย
บัวหลวง M-Banking ไม่ต้องออกจากบ้าน โอน เติม จ่ายเงินได้ง่ายๆ จากธนาคารกรุงเทพ
เงินกำลังจะหมุนไปกำลังจะหมุนไป ให้ชุมชน เงินกำลังจะหมุนไปกระตุ้นเศรษฐกิจไทยให้ชุมชน
ปิดแล้วเปิด เราเตอร์ผมเพื่อที่จะอัปเกรดเราเตอร์ผมคิดว่าอาจจะ ส่งผลกระทบได้ นะครับ ย่อหน้าใหม่เท่าที่ผม อ่านมา Space Bar การปิดและเปิดเราเตอร์มันเป็นการ ปรับพอร์ต และ IP ใหม่สำหรับสัญญาณ อุปกรณ์ต่างๆที่มาเชื่อม Space Bar ย่อหน้าใหม่นอกจากนี้ ถ้าหากว่าปิดและเปิดเราเตอร์ รวมถึงถอดปลั๊กด้วย มันจะเป็นการให้เราเตอร์ทำการตรวจสอบตัวเอง และอัพเฟิร์มแวร์ใหม่ด้วย สถานีควรจะทำเหมือนกันนะครับ สักสัปดาห์ละหน Space Bar ซึ่งมันจะเป็นการอัพเฟิร์มแวร์ของเราเตอร์ด้วย เฟิร์มแวร์ของเราเตอร์ด้วย สำหรับเราเตอร์ของบริษัท Apple ไฟฟ้าถ้าหากว่าถอดปลั๊ก แล้วเสียบปลั๊กใหม่ เราเตอร์จะทำการ ตรวจสภาพตัวเองด้วย Diagnostic
กิน10 บาทคุณบอกไม่อร่อยผมคืนตังค์กินฟรี ร้านดังๆที่ว่าแน่ๆจานละ300ผมอร่อยกว่าทั้งที่10 บาท ผมโกนวยนะครับขายข้าวมันไก่จานละ10 บาท